ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสสน้องคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเจ้าโอจากสปริงนิวนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะเจ้าโอค่ะ
ค่ะโอขออนุญาตสอบถามท่านสสเลยนะคะตอนนี้ไลฟ์สดๆแล้วนะคะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเมื่อสักครู่เห็นทราบว่าท่านสสก็ให้ข้อมูลอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เมื่อกี้นี้พอดีอีกเจของชมกรมจันลึกอะค่ะ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะได้เลยค่ะแล้วตอนนี้งั้นโอถามเข้าประเด็นเลยแล้วกันสถานการณ์การระบาดของโควิดในชุมชนคลองเตยเนี่ยค่ะณวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงนะคะ หลังจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ คนที่ติดโควิดเนี่ยมี จำนวน คนที่ติดโควิดสูงขึ้นหลายเท่าตัวมากนะคะ เนื่องจากว่าช่วงสงกรานต์อาจจะกาดตก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ระวังนะคะ ก็ปริมาณตอนนี้นะคะวันนี้ฟังจากข่าวแล้วเนี่ย304 คนนะคะในช่วงเดือนเมษาแต่ดิฉันว่าในตัวเลขที่แท้จริงน่าจะมากกว่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่างโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคนที่รักษาอยู่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยที่เป็นเอกชนนี่ก็ประมาณ100 กว่ารายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงด้วยกายภาพของชุมชนเนี่ยนะคะเป็นชุมชนแออัดขนาดใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดด้วยซ้ำนะคะ
โอ้
ซึ่งชุมชนแออัดขนาดนี้เนี่ยนะคะ ก็ ในแต่ละบ้านของคนเนี่ยนะคะ คนที่ติดเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะอยู่กันอย่างแออัดละบางคนเนี่ยเป็น10 คนในพื้นที่นะคะ ในห้องห้องหนึ่ง
โอ
บางบ้านเนี่ยก็จะคือไม่ได้มีผนังกั้นนะห้องอ่ะไม่ได้แบ่งสัดส่วนห้องเป็นชัดเจนนะคะ
้
เพราะฉะนั้นคนในบ้านเนี่ย
ค่ะ
คนในครอบครัวถ้าคนใดคนหนึ่งติดเนี่ย โอกาสที่จะเสี่ยงติดทั้งหมดในครอบครัวเนี่ย มันสูงมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยนะคะจากสถิติของคนที่ติดโควิดรายใหม่เข้ามาเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือคนในครอบครัวของคนที่เป็นคนที่ติดโควิดรายเดิมอะค่ะ
อื
ก็เลยค่อนข้างจะกังวลนิดนึงค่ะ
ม ค่ะก็คือติดวนกันไปกันมาในครอบครัวในชุมชนเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มีการทยอยตรวจเรื่องของโควิดยังไงบ้างคะจัดการตรวจที่ไหนบ้างตรวจวันหนึ่งได้กี่คน
ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีแบบฟิกเลยว่าจะมีการตรวจอยู่ที่ตรงจุดไหนบ้างนะคะยกเว้นโรงพยาบาลของรัฐ
ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนที่มีให้ตรวจทั่วไปนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องมีเสียสตุ้งสตางค์นะคะ
ค่ะ
3,000 ถึง 3,500 แต่ว่ากรณีที่มีการตรวจเชิงรุกเนี่ยเราก็มีกำหนดจุดมาแล้วเนี่ยนะคะ ที่ได้ลงพื้นที่กันไปเนี่ยนะคะ3 ครั้งด้วยกัน ก็คือมีที่วัดสะพาน1
ค่ะ
ครั้งนะคะ70 ไร่1 ครั้ง แล้วก็ชุมชนพัฒนาใหม่ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยตรวจประมาณเกือบ 1,500 คน แล้วก็ผู้ที่ติดโควิดเนี่ยก็ อัตราเนี่ยก็ประมาณ100 กว่าคนก็10 กว่าประมาณ 10% ได้ ซึ่งก็ถือว่าอัตราสูงนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีมาตรวจที่วัดสะพานอีกนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทราบมาว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการนะคะ
ค่ะ
โดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านอนุทินนะคะชาญวีรกุลก็ได้
ค่ะ
สั่งการให้ นำมาตรวจเชิงรุกในคลองเตยอีกพรุ่งนี้นะคะ5 จุดด้วยกันนะคะใน5ชุมชนที่มีความเสี่ยงสูงในการที่จะ
อืม
มีผู้ที่ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลงเชิงรุกอะค่ะ
อืม อืมค่ะก็คือพรุ่งนี้จะมีการจัดเป็นอาจจะเป็นรถตรวจมา5จุดละ
อีก5จุด ใช่ใช่ค่ะ
5 ชุมชน
ค่ะ5ชุมชนค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในรายละเอียดว่าชุมชนไหนบ้างเนี่ยคือก็มีการแจ้งชาวบ้านในพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ
เพิ่งได้รับข้อมูลมาสดๆร้อนๆเลยค่ะแล้วก็กำลังจะประสานกับผู้นำชุมชนนะคะก็จะมีแฟลต11
อืม ค่ะ อืม
18นะคะแฟลต 19 22ชุมชน70ไร่ชุมชนล็อก456แล้วก็ชุมชนโรงหมูค่ะทั้งหมด5 จุดด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ค่ะสสน้องตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอคนติดโควิดจากชุมชนคลองเตยอะค่ะจะมีการนำเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลไหนบ้างอะคะ
คือโดยปกติโรงพยาบาลไหนที่เป็นผู้ตรวจนะคะแล้วพบเชื้อว่าคนไหนติดโควิดเนี่ยโรงพยาบาลนั้นจะต้องรับผิดชอบผู้ที่ติดโควิดในเพื่อนำตัวส่งรักษานะคะซึ่งอันนี้หน่วยทางรัฐบาลก็จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะก็จะมีการเบิกจ่ายกับทางรัฐแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะเนื่องจากว่าก็จะมีหน่วยหลายหน่วยงานที่มาลงตรวจนะคะทั้งเอกชนนี้เขาก็อย่างเช่นโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ กล้วยน้ำไทย อืม
ก็จะพอตรวจเจอปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลของตัวเองหรือถ้าเกิดว่าอยู่ในขั้นที่ไม่รุนแรงเป็นสีเขียวก็อาจจะมี hospital ที่เป็น co กันกับทางโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลในเครืออะไรเงี้ยเขาก็จะส่งต่อกัน
ค่ะ อ
แต่ถ้าเป็นขืองรัฐเนี่ยอย่างเช่นโรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครถ้าเป็นศูนย์สาธารณสุขมาตรวจเนี่ยนะคะแล้วพบเจอเนี่ย
ม ค่ะ
โรงพยาบาลนั้นๆก็จะนำส่งนะคะส่งต่ออีกทีหนึ่งหรือส่งไปที่โรงพยาบาลสนามของกรุงเทพมหานครหรือจะเป็น hospital ที่กรุงเทพมหานครมี contact ไว้อะค่ะ
แต่ว่าเรื่องโรงพยาบาลสนามเนี่ยโอได้ยินมาว่าท่านสสน้องเองก็พยายามจะผลักดันเรื่องของโรงพยาบาลสนามในพื้นที่อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้เราก็ไปดูสถานที่นะคะก็โดยท่านรัฐมนตรีช่วยอธิรัฐรัตนเศรษฐ์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะซึ่งกำกับดูแลการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ก็ได้เชิญประชุมนะคะกับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทหารคือกลาโหมแล้วก็ทหารช่างแล้วก็รวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขโดยรองอธิบดีกรมการแพทย์ก็มานะคะแล้วก็โรงพยาบาลในส่วนของสภากาชาดไทยก็มาด้วยนะคะคือหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยเฉพาะการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่เราได้นำเสนอในส่วนของโกดังสเตเดียมคลองเตยเนี่ยก็เห็นแล้วเนี่ยคือด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
สถานที่เนี่ยมีความเหมาะสมนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้นะคะช่วงบ่ายเท่าที่ทราบมาเนี่ยนะคะว่าท่านรองอนุทินเนี่ยนะคะได้มีดำริในที่ประชุมนะคะว่า อาจจะไม่ได้ทำโรงพยาบาลสนามตรงโกดังสเตเดียมท่าเรือคลองเตยแล้วเพราะว่าตอนนี้ทำที่
อืม
Impact เมืองทองธานีเนี่ยจำนวน 6,000 เตียงด้วยกันเพื่อที่จะรองรับ
อ๋อ
นะคะถ้าตรงจุดนั้นเนี่ยถือว่าจุคนได้เยอะมากๆดิฉันก็เห็นด้วยและมีความพร้อมในทุกๆด้านค่ะเห็นด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าเรื่องโรงพยาบาลสนามตรงโกดังสเตเดียมเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำแล้วแต่ว่าจะย้ายไปทำเป็นที่ใหญ่คือที่ Impact Arena เมืองทองธานีเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วโรงพยาบาลสนามตรงนั้นนี่จะคาดว่าจะแล้วเสร็จหรือว่ามีกำหนดเปิดเมื่อไหร่อะคะทราบพอทราบยังเอ่ย
ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะเพียงแต่ว่าทราบมาคร่าวๆแล้วก็จริงๆด้วยความที่ว่าสถานที่มีความพร้อมสูงนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการคงใช้เวลาไม่นานค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมในตอนนี้เนี่ยยังติดขัดอะไรหรือว่าเป็นอุปสรรคอะไรบ้างเหรอคะในชุมชนคลองเตยที่ในการตรวจมันอาจจะยังช้าอยู่บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ดิฉันอยากจะได้ที่สุดก็คือในเรื่องของการตรวจเชิงรุกนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกอะฮะ ก็ดีใจที่ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรองอนุทินก็ได้เล็งเห็นตรงจุดนี้นะคะความสำคัญก็ได้ตรวจเชิงรุกพรุ่งนี้เลยนะคะ5จุดด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คงจะตรวจ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้หลายๆวันก็คงจะดีค่ะจะได้ครอบคลุมในพื้นที่และที่สำคัญก็คืออยากได้วัคซีนนะคะและนายกก็ประกาศมาเรียบร้อยแล้วว่าพรุ่งนี้จะมีการจัดวัคซีนมาให้ที่เขตคลองเตยเนี่ยรู้สึกว่าจะ
หลายๆวัน อืม อืม พรุ่งนี้
2,000 โดสนะคะได้
อ่า
นะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ท่านรัฐมนตรีเล็งเห็นความสำคัญตรงจุดนี้
ค่ะ อืม ค่ะในฐานะที่ทางสสน้องเองก็คืออยู่คลุกคลีกับคนคลองเตยนะคะมาตลอดเรียกได้ว่าประมาณเป็น10กว่าปีแล้วเนาะตอนนี้คือในความรู้สึกที่อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเรื่องของสถานการณ์โควิดเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
คือสำคัญที่สุดตอนนี้นะคะคือเราเจอสงครามเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นเป็นศัตรูที่เรามองไม่เห็นเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังตัวนะคะเรา จะป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดก็คือตัวของเราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมอันนี้เนี่ยคือละเลยไม่ได้เลยนะคะคนที่กาดตกเนี่ยก็คือคนที่ติดมาแล้วหลายคนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดและเมื่อคนที่เป็นแล้วเนี่ยนะคะดิฉันก็ต้องขอฝากประชาสัมพันธ์ว่าอย่าไปรังเกียจคนที่เป็นเลยนะคะเพราะว่าโรคนี้เนี่ยมันรักษาหายไม่ใช่อาชญากรของประเทศหรือเขาทำความผิดร้ายแรงเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องให้ความรู้เขาว่าเขาต้องระมัดระวังตัวต้องอยู่ในบ้านต้องกักตัวอยู่ในบ้านอย่าออกมาสุงสิงกับใครอย่ามาแพร่เชื้อให้คนบุคคลอื่นนะคะเพราะว่าถ้าภูมิคุ้มกันแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันถ้าเกิดว่าคนที่เขามีภูมิคุ้มกันน้อยเนี่ยเขาก็โอกาสที่จะเสียชีวิตก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เราเจอศึกสงครามแบบนี้เราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะสามัคคีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันดิฉันเองก็อย่างในพื้นที่เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็พยายามเท่าที่ตัวเองจะทำได้นะคะก็คือ
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
จะส่งข้าวนะคะข้าวกล่องเนี่ยวันละ1,000 กล่องร่วมกับเพื่อนนะคะเพื่อนทั้งคนไทยและก็ต่างชาติ
ค่ะ โอ
ให้ไปตามกระจายไปตามจุดต่างๆในเขตคลองเตยนะคะในชุมชนต่างๆที่มีคนติดโควิดเยอะเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องออกมาเพื่อที่จะมาซื้อหาอาหาร
้ ค่ะ อา โอ้จริงค่ะจริง
เราก็จะไปห้อยไว้อยู่ที่หน้าบ้านประตูเขาอยู่หน้าบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้รับประทานอาหารแล้วก็บ้านคนที่ติดโควิดเนี่ยเราก็นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะไปมอบให้เหมือนกันเพื่อที่เขาจะได้หุงหาในบ้านโดยที่ไม่ต้องออกมานะคะเพราะว่า14วันถามว่าจะมันก็ใช้เวลานานนานหลายวันนะคะ14วันมันก็ยาวนานเขาก็ต้องอยู่ได้อะค่ะแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ ใช่
ก็คือเราต้องช่วยเหลือกันนะคะในชุมชนนะคะก็มีความสำคัญมาก
ค่ะ โอ้
ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั้งหมดนะคะเพราะว่าวิกฤตที่เกิดครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเทศไทยเราประเทศเดียวประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยเขาแย่กว่าเราก็ตั้งเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่ดีที่สุดเราต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
โดยเฉพาะให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องบอกเลยว่า บุคลากรทางการแพทย์ของไทยเนี่ยเก่งมากๆที่เราครองแบบไม่ตัวเลขเราไม่สูงเหมือนกับประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราที่เข้มแข็งมากๆค่ะก็ให้กำลังใจกับทุกฝ่ายค่ะ
หนัก อาค่ะ อืม ค่ะ จริงค่ะคือคนในชุมชนด้วยกันนี่แหละที่แบบมีส่วนสำคัญที่จะทำให้การกักตัวของคนที่เขาป่วยเนี่ยคือแบบสำเร็จแล้วก็แบบดีขึ้นได้อะนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
นิดนึงค่ะเรื่องของศูนย์พักคอยผู้ติดเชื้อโควิด -19 โอ้
อือฮึ
ทราบมาว่ามีการจัดขึ้นที่วัดสะพานแล้วตอนนี้เขาต้องการในเรื่องของสิ่งของบริจาคอันนี้เป็นยังไงอะคะข้อมูล
ค่ะ ใช่ค่ะก็เห็นจากข่าวเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆด้วยพระเดชพระคุณเจ้านะคะท่านก็สละในส่วนของอาคารนะคะ8ชั้นเนี่ยที่กำลังก่อสร้างนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมอบให้ประมาณ 2-3 ชั้นที่เสร็จแล้วแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นที่พักคอยก่อนที่จะส่งผู้ติดโควิดเนี่ยไปยังโรงพยาบาลต่างๆนะคะดีกว่าที่จะให้เขาไปอยู่ในชุมชนก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็สามารถตัดวงจรไปได้ในส่วนหนึ่งนะคะให้ไม่ให้คนที่เขาติดเนี่ยไปแพร่เชื้อให้กับคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนได้ก็ถือว่าอย่างน้อยๆมีที่พักค้างนะคะเพื่อที่จะให้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายค่ะ
อืม อืม ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็รับบริจาคพวกแอลกอฮอล์ของใช้จำเป็นน้ำยาฟอกขาวอะไรแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะพวกนี้เป็นเครื่องใช้จำเป็นในแต่ละวันที่ เจ้าหน้าที่ที่ต้องมาคอยดูแลนะคะผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยซึ่งจะต้องใช้ปริมาณมากนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าดิฉันเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมีน้ำใจเสมอนะคะพอเห็นว่าตรงไหนที่เกิดความเดือดร้อนและความจำเป็นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันร่วมแรงร่วมใจเท่าที่เมื่อกี้นี้ก็อ่านฟังข่าวดูเนี่ยมีคนบริจาคเข้าไปเยอะแล้วค่ะ
อืม
จะ2 ล้านได้แล้วมั้งคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
โอ้ นี่คนไทย
น้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดหายค่ะ
ค่ะคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะสส
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
ได้ค่ะยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าโอกาสหน้ามีข้อมูลอะไรที่โออยากสอบถามท่านสสอีกอาจจะต้องรบกวนอีกครั้งนะคะ
ได้ ยินดีค่ะเต็มใจเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณคุณเจ้าโอมากเลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน